คนดีเอมมี่ไม่หนีหรอกหนีทำไมอ่ะ
เออ อ่ะไปเลยนะหนึ่งสองสามอ่ะยังไงคะนมใหม่จะเข้าอีกแล้ว
พฤศจิกายนนี้เจอนมใหม่แน่นอน ไม่อันนี้คือถามให้ให้ให้เขาคอมเมนต์ด่าใช่ปะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะผู้หญิงอย่าหยุดสวยเนาะเราชอบทำแบบไหนเราก็ทำดีกว่าทำแล้วเรามั่นใจเอางี้เรื่องของเรื่องอันนี้มีมีพยานเลยอยู่ด้วยกัน ลูกค้าเดินมาซื้อน้ำวุ้นแล้วก็ไก่ต้มโคก นี่เอ็มมี่แม็กซิมตัวจริงหรือเปล่าอ่ะแล้วเขาก็มองนม นมเล็กอ่ะนี่ไม่ใช่ไม่ซื้อแล้วเขาก็เดินไปเลยนะ ใช่แล้วคือเป็นการแบบเสีย self ครั้งแรกในชีวิตว่าเฮ้ยอะไรวะคือเราอุตส่าห์กะว่าเออเนาะทำหน้าอกออกก็จะได้แต่งตัวแบบธรรมดาเหมือนชาวบ้านเขาเนี่ยถ้าปกติวันเนี้ยถ้าเอมมี่ยังไม่เอานมออกใช่ปะถ้ายืนให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ คือเอมมี่จะดูแบบคนจะด่าเลยนะอุ้ยโป๊อะนู่นนี่นั่นเพราะว่านมมันล้นใช่ป่ะแต่อันนี้ก็คือเออใส่เสื้อผ้ามันก็ปิดแล้วมันก็ไม่อะไร แต่มันใช้ชีวิตลำบากโดยการที่เอ้ย อะไรวะ แค่เรานมไม่ใหญ่เหมือนเมื่อก่อนแล้วคือเราดูไม่เปรี้ยวเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยเขาเขาก็ไม่ซื้อแล้วหรอเป็นทอมด้วยนะ
อืม
เดินมา
มันเหมือนเป็นภาพจำเราไปแล้วว่าเราต้องนมใหญ่
ใช่มันก็เลยคิดว่านะเอ็มมี่แม็กซิมเอ๋ย เธอกลับไปทำนมใหญ่เหมือนเดิมดีกว่า
เออก็เลยตัดสินใจไปทำอันนี้เราเราคิดไว้ว่ากี่ซีซี
ก็จริงๆในในในหัวเนี่ยคิดมาเสมออยู่แล้ว หนึ่งพัน ซีซี แต่ไม่เคยได้ทำสักที ก็เลยคิดว่าครั้งนี้แหละขอเป็น หนึ่งพัน ละกัน
มันจะไม่ใหญ่เกินตัวเหรอคะ
ก็ไม่รู้อ่ะก็บอกแล้วว่าหมอเขาหมอดูเขาดูดวงว่าตายตอนอายุสี่สิบสองก็ทำก่อนตายแล้วกันชอบอย่าว่าหนูเลยคือ คือหนูทำแล้วหนูมั่นใจแล้วก็หนูก็มีความสุขในการใช้ชีวิตแล้วหนูก็รู้สึกว่าเออมันก็ เวลาไปไหนมาไหนมันก็นะมีความมั่นใจเขาก็ถามแบบเวลาคนมาซื้อของเขาก็จำเราได้ทุกวันนี้นะ พูดตรงๆเลยเป็นได้แค่หน้าเหมือนเอ็มมี่แม็กซิม ถามน้อง แบบไปไหนบางทีนะพี่คะมีใครบอกพี่หรือเปล่าว่าพี่หน้าเหมือนเอ็มมี่แม็กซิมมาก พี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกจังหวัดที่เอมมี่ไปแล้วก็เกือบทุกเซเว่น คิดเงินเออพี่คะมีใครบอกพี่ไหมคะว่าหน้าเหมือนพี่เอ็มมี่แม็กซิมมากอ๋อเหรอคะอ๋อเนาะชีวิตเรามันเป็นได้แค่หน้าเหมือนเอ็มมี่แม็กซิมก็เลยรู้สึกแล้วแหละว่าทำเถอะอะไรที่มันเป็นตัวเราอะอย่า คือก่อนหน้านี้คนอะมาว่าเราโอ๊ยนมใหญ่เกินไปเราก็เอาออกเพราะว่าเราทำตามคนอื่นทีนี้ขอทำตามตัวเองแล้วกันขอทำตามใจตัวเองเนาะ คือแบบหน้าแบบโอ๊ยหน้านี้ไม่สวยไปทำทำไมเราก็ เลือกที่จะไปเอาเปลี่ยนจมูกเพราะว่าคนอื่นบอกว่าเราไม่สวย ก็ตอนนี้รู้แล้วว่าเออเอมมี่มึงเป็นแบบที่มึงเป็นเถอะอยากเป็นอะไรก็เป็นอยากสวยอยากนมใหญ่ทำเลยเป็นตัวของตัวเองแล้วมันมั่นใจแล้วแล้วมันมีความสุขในการใช้ชีวิตก็เป็นแบบนี้ไปดีกว่า
คุณหมออนุมัติแล้วใช่ไหมคะว่าพันซีซีมันแบบอยู่ได้กับร่างกาย
คุยคุยกับหมอบุ้งแล้วแล้วก็หมอบุ้งบอกว่าเดี๋ยวสั่งซิลิโคนให้เพราะว่าของเอมมี่มันต้องเป็นตัวแบบว่าเป็น limited อะพี่แล้วก็มันเป็นของอย่างของเอมมี่มันเป็นตัวไข่มุกเนาะเป็น pearl คือจับแล้วมันธรรมชาติแล้วเวลาเดินหรือ move อะไรเงี้ยหน้าอกเอมมี่มันก็จะไป ไปตามแบบ movement อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องสั่งก่อน ก็ขอเขาว่าเป็นพฤศจิ
เดี๋ยวคุณสามีว่ายังไงบ้าง
โอ้สามีทุกครั้งเนี่ยเวลาพาไปดูแลเรื่องผิวพรรณนะ ไปคลินิกด้วยกันนู่นเลยค่ะ เดินเข้าห้องหมอ ไปนั่งขยำซิลิโคนทำไมแม่ต้องโกหกเขาด้วยว่าแม่ใส่มาแปดร้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ถึง อืมเขาก็รู้แหละเพราะว่าเขาจับแล้วเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่อ่ะแม่ยังไงมันก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วลูกเราว่ายังไงบ้าง
ตอนนี้ลูกลูกลูกไฟเขียว ลูกบอกว่า ก็อะไรที่มีทำแล้วมีมีความสุข อืมเพราะเราเพราะเขาก็รู้เรื่องเรื่องที่หมอดูดูดวงเราด้วย แล้วคนที่ดูดวงเราก็เป็นคุณปู่เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะค่อนข้างเชื่อคุณปู่เขาเขาก็เลยว่าไม่ห้ามอะไรหมามีแล้ว อะไรที่หมามีชอบ คือเขาโตแล้วไงเขาก็แยกแยะได้แล้วว่าอ่า ใครจะว่าอะไรยังไงก็ช่างมันก็คือความสุขแม่เราแล้วนี่คือแม่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ชีวิตเอมมี่ก็คือ happy นะหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องงานเนาะแล้วก็เรื่องเรื่องอาชีพของเอมมี่ด้วยเรื่องการค้าขายของเอมมี่ด้วยอะไรเงี้ยทุกคน happy ลูก happy เจ้าหนี้ก็ happy ด้วย ก็คือขายมาได้มากน้อยหนูก็ทยอยใช้หนี้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าตอนนี้มันตรงกับชีวิตเลยไหมคะ
มัน ถามว่าปลงไหมก็ปลงได้แล้ว ไม่ได้ไม่ได้มาแบบซีเรียสว่าฉันต้องฉันต้องรวย ฉันต้องมีอย่างนี้ ฉันต้องขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้ชีวิตที่มีอยู่คือโอเคแล้ว แล้วก็แค่กำลังว้าคุณพระคุณเจ้าแค่กำลังพยายามสร้าง สร้างทุกอย่างไว้ในในเวลาชีวิตของเราที่มันเหลืออยู่อันสั้นเนี้ยไว้ให้คนข้างหลัง อย่างน้อย อย่างน้อยก็อยากมีบ้าน ไว้ให้ลูกว่าเออถ้ามันมีตายไป เราไม่รู้หรอกเนาะเพราะลูกแต่ละคนก็คือคนละพ่อ เราไม่รู้หรอกว่า เราตายไปเนี่ย จะมีคนรักลูกเราไหมเราไม่รู้ แต่อย่างน้อยลูกเราต้องมีที่ซุกหัวนอน เราคิดแบบนี้ อ่า แม่เราถ้าเราต้องตายก่อนแม่เรา แม่เราจะอยู่ยังไง เราก็ต้องมีอะไรไว้ให้เขา support เขาไม่มากก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็คือคิดเพื่อลูกแล้ว ตอนนี้คิดเพื่อลูก ก่อนหน้านี้ทำเพื่อเพื่อคำพูดของคนอื่น แต่ตอนนี้ขอทำเพื่อตัวเองแล้วก็แม่ลูก
เหมือนตอนนี้เราก็เตรียมใจตลอดว่าสี่สิบสองแน่
พร้อมตาย คือจริง ๆ คือพร้อมตาย เมื่อก่อนกลัวมาก ถ้าฉันตายนะ ขออย่าให้ฉันตายโหง อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ อย่าให้ฉันเกิดอุบัติเหตุตาย ถ้าฉันจะตายก็ขอให้ฉันหลับตายไปเลย อะไรอย่างเงี้ย คือคิดแบบนี้ตลอด แต่ท่านก็แบบคุณปู่ก็ดูไว้ว่า อ่า จะป่วย แล้วก็แบบมันเหมือนเกี่ยวกับ อ่า เกี่ยวกับภายในอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย เราก็เลยรู้แล้วว่าเออ มันควรจะต้องเป็นแบบนี้แน่เลย เอ๊ะ หรือว่ามันจะเป็นมะเร็งไหม เอ๊ะ หรือเราจะไปตรวจดีหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คือ เอาจริงๆพร้อมตายแต่ไม่พร้อมที่จะรับรู้ว่าฉันจะเป็นมะเร็งไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเออผมเรามันร่วงเยอะผิดปกติ
ตอนนี้
ตอนนี้แบบแค่เอมมี่รูปอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็ออกมาแบบเป็นกำใหญ่มาก แล้วก็เอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะว่าลูกจำหน้าได้ เอ๊ะแต่มันต้องมันก็เลยช่วงนั้นมาแล้วคือในหัวมันมีแต่คำถามมีแต่ question mark เต็มไปหมด แต่ว่าก็คือทุกอย่างมันก็คือพร้อมอ่ะพี่ เพราะสุดท้ายแล้วมันก็ต้องตายอยู่ดี คิดแบบนี้ก็ไม่เป็นไรทำไว้นิดๆหน่อยๆก็อย่างน้อยให้ลูกไม่ต้องไปนั่งแบมือขอของคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และก็เชื่อเหลือเกินว่าอะไรที่เราเคยช่วยเหลือคนอื่นมาทำเพื่อสังคมมา บุญตรงนั้นหรือคนที่เขามีจิตที่เป็นกุศลน่ะเขาก็อาจจะเมตตาลูกเราบ้าง คิดแค่นี้เอง ทุกอย่างเป็นห่วงแค่ลูกค่ะพี่ จริงๆ ทุกวันนี้คือเป็นห่วงแค่เขาว่าถ้าไม่มีแม่แล้วเขาจะดำเนินชีวิตต่อไปได้ไหมเพราะอย่างเราอ่ะ เราหาเงินเลี้ยงตัวเองตั้งแต่ สิบห้าสิบหกเป็นนักร้องคาเฟ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะฮะคือแต่ลูกเรามันไม่ได้แล้วไง ถ้าลองอยู่ดีลูกเอมมี่มาเป็นนักร้องคาเฟ่เขาก็ต้องด่าลูกเอมมี่แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกจะรับตรงนี้ได้ไหมแบบเนี้ยพี่แต่สำหรับหนูอะอาชีพอะไรหนูทำได้หมดเพราะไม่ว่าจะเป็นเด็กนั่งดื่มเหรอคะก็ทำมาแล้ว นักร้องคาเฟ่เหรอคะก็ผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนักร้องผับเหรอคะนักร้องวิ่งเหรอคะวิ่งจนเหนื่อย บางทีคืนนึงวิ่งสามสี่ที่อะร้องเพลงอะหนูทำได้หมดพี่แต่ลูกเราล่ะ เด็ก gen นี้ไม่เหมือน gen เรา gen เรานี่ยืนด้วยลำแข้งแต่เด็กสมัยนี้คือเขาเขาเขามีพ่อแม่ support เขามาตั้งแต่เด็กๆไง แล้วเขาจะเขาจะแข็งแรงได้เหมือนเราไหมภูมิต้านทานเขาอะจะเหมือนเราหรือเปล่า เป็นห่วงแค่ลูกค่ะพี่ ก็ไม่ขออะไรมาก ถ้าวันหนึ่งหนูตาย ก็ขอแค่ให้เมตตาลูกหนู ไม่ต้องให้เงินลูกหนู แต่ขอแค่ให้งานลูกหนู เพราะหนูฝึกฝนลูกจนสามารถพร้อมใช้ได้แล้ว
เรียกว่าตอนนี้เราไม่เคยไป recheck ร่างกายของเราเลย
ไม่
แล้วก็จะไม่ไปด้วย
อย่างที่หนูบอกว่าหนูพร้อมตาย แต่หนูไม่พร้อมที่จะรับรู้ เพราะมันหลายคนแล้วพี่อุ้ยฉันฉันไหวฉันรับได้ แต่สุดท้ายพอรู้ว่าตัวเองป่วยแล้วอะมันรับไม่ได้แล้วพี่ มันใจมันไม่ได้แล้วอะอุ้ยมันรู้แล้วอะมันนี่แค่พูดก็จะร้องแล้วนะมันเลยมีความรู้สึกว่าฉันไม่ไม่รู้ดีกว่า แต่ถ้าแต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆ เพราะว่าตอนนี้คือสิ่งที่เป็นมากที่สุดนะ ที่แบบเป็นปัญหาโลกแตกของเอมมี่เลยคือ นิดหน่อยปวดหัว และปวดหนักมาก แล้วปกติเนี่ยทุกครั้งที่เรากินยาไมเกรนอะเราหลับตื่นขึ้นมามันจะหาย แต่ครั้งนี้คือมันไม่หายแล้วอ่ะฮะมันไม่หายแล้ว เอ อาร์ admit เอ อาร์ admit จนเส้นมันจะแทงไม่เข้าแล้วอะเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือเราจะตรวจจริง ๆ แล้ววะอะไรเงี้ย ก็ถ้ามันสุดท้ายแล้วจริง ๆ ก็คงต้องทำใจแล้วคงต้องไปตรวจ แต่ช่วงนี้ก็หาเงินทำประกันไว้ก่อนเผื่อเจอจ่ายจบอย่างน้อยฉันก็ยังมีอะไรให้ลูกฉันคือ ก็บอกแล้วว่าชีวิตหนูอะหัวหาแต่เงินเพื่อ support ลูกแล้วก็เจ้าหนี้ที่เขาไม่ฟ้องเรา แล้วก็เจ้าหนี้คนที่เขาน่ารักที่เขายังคุยกับเราให้กำลังใจเราแล้วก็ยังเขาเรียกว่าอะไรอะประนีประนอมกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึชีวิตมีแค่นี้เลย ลูกเจ้าหนี้แค่นี้ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ